ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออายพิมวราสุรธรรมจัญญานะคะ ตอนนี้ใช้รถรุ่น Honda City ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ก็เวลาขับจะรู้สึกว่ามันมันมันไม่นิ่ม แล้วก็เวลาแบบเจอเจอบัมป์เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบกระแทก แล้วเรารู้สึกว่ามันกระเทือน ก็เลยรู้สึกว่าเออแบบ อยากที่จะหาโช้คตัวอื่น แล้วพอดีเพื่อนก็เลยแนะนำมา ใช้ยี่ห้อ TOKICO ค่ะ รุ่น Standard Series ความรู้สึกแรกรู้สึกว่าเวลาที่แบบเจอบัมป์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันนิ่มขึ้นเวลาที่เราขับหรือว่าเข้าโค้ง หรือว่าฝนตกเอยอะไรเงี้ย มันช่วยให้สมรรถนะมันรู้สึกว่าขับแล้วมั่นใจมากขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าเออชอบที่เปลี่ยนมาใช้โช้คตัวนี้ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาโช้คแนะนำ TOKICO รุ่น Standard Series รับรองใช้แล้วคุ้มแน่นอนค่ะ